สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนสิงหาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาอยู่ใบแรกก็เป็นเดือนที่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินไพ่การทำงานเข้าหาก็เป็นเดือนที่อาจจะมีการขยาย หรือการลงทุนเพิ่มกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะถือว่ายังเป็นตำแหน่งของไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ต่างๆเข้ามาเคลื่อนไหวด้วย คนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยอาจจะมีเรื่องของปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาให้เครียดนะคะ หรือต้องกลับไปแก้ไขปัญหาเดิมๆด้วย รวมถึงนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ หรือเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยต่างๆ อาจจะเข้ามา แต่ถือว่านะคะยังไงก็เป็นช่วงที่ยังเกิดความสำเร็จนะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งแน่นอนนะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้นะเจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาทับนะคะ ซึ่งอาจจะต้องระวังในเรื่องของปัญหา หรือความไม่เข้าใจหรือเรื่องของอารมณ์กับตำแหน่งนี้ด้วยนะแต่ถือว่าตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายยังเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงิน หรือเรื่องของธุรกิจอยู่นะคะ หรือว่าตำแหน่งที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอาจจะมีปัญหาสุขภาพ เรื่องอุบัติเหตุ คนที่เกิดปีมะเส็งเองก็ต้องไปดูแลหรือไปเตือนหรือใส่ใจ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ดีมาก จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเงิน แล้วก็สนับสนุนเรื่องของงานด้วยทำให้ธุรกิจหรือการลงทุนต่างๆของคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ เคลื่อนไหวไปได้ในทิศทางที่เติบโตหรือดีมากขึ้น และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการต่อสัญญาบ้านต่อสัญญาร้าน หรือว่าเรื่องของการทำประกันต่างๆ นี้ก็ถือว่าถูกโฉลกเหมือนกัน รวมถึงอาจจะมีการยกย้ายย้ายบ้านย้ายร้าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์นะคะ ไม่เสียหายนะ แต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้มีสถานการณ์ที่พูดมานะ ก็ต้องระวังในเรื่องของความปลอดภัยของตัวบ้านหรือตัวร้านด้วยเรื่องของแบบทรัพย์สินมีค่าอาจจะสูญหายนะ หรือว่าตำแหน่งไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวนะคะ ก็ให้ไปทำการปรับปรุงหรือทำการแก้ไขนะ จะทำให้สุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถือว่าบ้านมีเจ้าที่นะคะ หรือว่า บ้านนี้มีเรื่องของ อาจจะเป็นเจ้าของเก่าอะนะคะ ซึ่งยังอยู่หรือยังมีความรู้สึกแบบห่วงบ้านอยู่นะ ฉะนั้นเราต้องทำบ้านให้เกิดความสะอาด เกิดความสว่างนะคะ อย่าให้มืดนะ แล้วก็ต้องหาฤกษ์สวยๆนะ ในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่หรือขึ้นร้านใหม่ด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของความเป็นสิริมงคลนะคะ เข้ามาสู่ตัวบ้าน คือเข้ามาสู่คนในครอบครัวด้วย แล้วก็เข้ามาสู่ตัวร้านค้าด้วยนะ ก็จะทำให้เกิดโอกาสแน่นอนนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องต้องระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันนะรวมถึงนะอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นก็ทะเลาะกันเรื่องลูกนี่แหละเรื่องบริวารนะหรือญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะคะโดยเฉพาะคนไหนที่มีญาติตั้งครรภ์อยู่เนี่ยต้องระวังการแท้งบุตรนะคะหรือว่าถ้าญาติพี่น้องเคยมีเรื่องของการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแท้งบุตรนะต้องให้ไปทำบุญนะคะ และตำแหน่งของบริวารถือว่าจะได้บริวารนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือกับเรื่องของการทำงานอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างแต่ถือว่าจะได้บริวารนะคะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้คือบางคนเนี่ยอยากจะทำงานหรือเปิดร้านเช้ามากขึ้นหรือเปิดดึกมากขึ้นเนี่ยนะคะบริวารก็อาจจะนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือทำให้เรื่องของช่วงเวลาการทำงานนะคะเป็นไปตามที่คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะตั้งเป้าเอาไว้นะคะหรือบางคนนี่ก็อาจจะได้เพื่อนนั่นแหละเข้ามาช่วยงานนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะและตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เกิดโอกาสนะคะอาจจะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะแล้วก็ยังเข้ามาสร้างความสุขหรือนำข่าวดีมาให้ค่ะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานต้องระวังจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเก่าปัญหายืดเยื้อนะคะหรือปัญหานะซึ่งไม่เข้าใจกันเนี่ยนะคะก็อาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานนะคะได้รับผลกระทบได้รวมถึงเพื่อนร่วมงานอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเคลื่อนไหวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจต่างๆของคนที่เกิดปีมะเส็งน่ะค่อนข้างติดขัดและตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้นะคะจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะแต่คนที่เกิดปีมะเส็งก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยต้องกระตุ้นกับเรื่องงานแล้วก็ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ด้วยนะคะเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ยังกังวลใจกับเรื่องงานอาจจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะมีความคิดที่จะขยายงานแต่ว่าการขยายงานนี่เป็นการขยายงานที่เหมือนกับ ยังกังวลใจกับเรื่องของการลงทุนน่ะไม่อยากจะลงทุนมากอยากลงทุนน้อยๆหรือคนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยก็ต้องการที่แบบจะควบคุมกับเรื่องของการทำงานแล้วก็ควบคุมเรื่องของการลงทุนด้วยไม่ให้มันมีการลงทุนที่ เยอะเกินไปนะคะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ยังส่งผลดีอยู่นะเพราะว่ารู้ว่างานนะที่เราจะขยายหรือว่าเรื่องของการเงินที่เราต้องไปควบคุมเนี่ย ทำให้แบบไม่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายเยอะมันยังต้องอยู่ในงบประมาณนะคะที่วางแผนเอาไว้ด้วยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่านะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ยังเกิดความราบรื่นแน่นอนนะคะรวมถึงนะคะคุณสุภาพสตรีอาจจะเป็นแบบคนในครอบครัวนะคะก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือคนที่เกิดปีมะเส็งทุกเรื่องอยู่นะคะการทำงานในช่วงนี้นะคะอิทธิพลของไพ่การทำงานขึ้น2ใบนะขึ้น8ไม้กับ10ไม้อันนี้งานมันขยับขึ้นนะจาก8เป็น10ก็ถือว่ามีการขยายงานหรือมีการเคลื่อนไหวนะที่เติบโตมากขึ้นกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะอันนี้ถือว่างานเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะคะตำแหน่งที่ต้องไประวังก็คือตำแหน่งของเพื่อนนะคะแล้วก็ตำแหน่งของผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจนะคะซึ่งอาจจะนะคะเข้ามากระทบกระทั่งกันบ้างโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนะคะอันนี้ก็ให้ไประวังนะคะแล้วก็นะตำแหน่งของหัวหน้านะก็ต้องไปนะคะพูดคุยกันนะคะให้ชัดเจนกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะ รวมถึงบางคนนี่อยู่ในช่วงที่กำลังนะจะขยับขยายนะคะในส่วนของตัวร้านให้มันตอบโจทย์มากขึ้นกับเรื่องของการทำธุรกิจด้วยอันนี้ถือว่ายังไงก็เกิดโอกาสกับเรื่องของการทำงานนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะขึ้นอิทธิพลของไพ่6เหรียญนะคะแล้วก็ไพ่ราชาเหรียญไปถึงไพ่9เหรียญด้วยถือว่ารายได้การเงินไม่แย่เลยการเงินดีนะเกิดสภาพคล่องนะคะคือ6เหรียญคือการหมุนจ่ายเงินนะคะหมุนไปหมุนมาแล้วมันเกิดกำไรเลยนะมันขึ้นเป็นราชาเหรียญกับ9เหรียญน่ะนะคือการเงินเหมือนจะขาดนะจะขาดมือนะแต่ว่าพอเราลงทุนไปเรื่อยๆปุ๊บเงินมันดันเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งด้วยนะคะแล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านอาจจะมีตำแหน่งของอิทธิพลของไพ่เสียหายบ้างก็อาจจะมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านหรือเป็นช่วงที่มีการต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซมบางส่วนหรือบางคนก็มีเรื่องของการทำประกันนะในส่วนของตัวบ้านตัวร้านนี้มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์รวมถึงเดือนนี้อาจจะมีความคิดที่อยากจะขายบ้านอยากจะเซ้งกิจการถามว่ามีโอกาสหรือเปล่ามีนะคะหน้าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเช่นเดียวกันก็นะไประวังนะคะในตำแหน่งของญาติพี่น้องแล้วกันแล้วก็คู่ครองคนรักรวมถึงตำแหน่งของเพื่อนเพื่อนนี้ยืมเงินไปแล้วไม่คืนอาจจะมีโอกาสอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของลูกเรื่องบริวารก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่ถือว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะเพราะไพ่การเงินค่อนข้างนะสวยแล้วก็เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งแต่ถ้าเดือนนี้มีปัญหาด้านการเงินคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคุณสุภาพสตรีนั่นแหละจะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินหรือแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะพบรักต่างวัยนะหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันนะหรืออาจจะมีคนเก่าๆนะกลับเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะไพ่ความรักยังติดไพ่เสียหายอยู่ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆมองว่ามีโอกาสจะพัฒนาแหละแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนมันยังมีแบบปัญหาเรื่องเก่าปัญหาคาราคาซังอะนะคะซึ่งทำให้เรื่องของความสัมพันธ์หรือการคบหากันแบบมันจะต้องแบบคบหากันให้เกิน2เดือนต้องปรับกันต้องทำความเข้าใจกันให้มากๆนะจะทำให้เรื่องของความรักลงตัวมากขึ้นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะบางคนที่มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวด้วยเรื่องญาติพี่น้องเข้ามากระทบกระทั่งความสัมพันธ์กันตลอดเวลารวมถึงเนี่ยอาจจะมีเรื่องของปัญหาการทะเลาะกันคือบางคู่เนี่ยคือบางคนเขาอยากจะมีลูกแต่บางคนเขายังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้นะคะมันก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันตรงส่วนนี้ด้วยนะฉะนั้นก็ต้องไปปรับในเรื่องของความรักกันให้มากๆหน่อยพูดคุยกันให้เยอะๆนะพยายามแบบ อย่าทำให้ปัญหามันยืดเยื้อบางทีแบบมีปัญหาแล้วก็ปล่อยไปเลยไม่ต้องกลับไปเคลียร์อะไรทั้งสิ้นมันก็เลยเป็นปัญหาเก่าที่สะสมหรือทับถมมานานนะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เหมาะสมที่สุดในเรื่องของคนรักหรือสามีภรรยาที่ต้องกลับไปปรับกันต้องพยายามทำให้เรื่องของความรักกลับมาหวานชื่นมากขึ้นต้องใส่ใจกันให้เยอะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะยังส่งผลดีอยู่ถ้าถามว่ายังรักกันไหมยังรักกันนะฉะนั้นอย่างเรื่องของความรักเนี่ยไพ่เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย กลับไปรักกันมากขึ้น กลับไปปรับกันหรือให้โอกาสกันนะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ลงตัวแน่นอน สุขภาพร่างกายเดือนนี้ต้องระวังนิดนึง คนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังการแท้งบุตรนะคะ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะ ยังต้องรอบคอบอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะหัวใจความดันนะคะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาท รวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทรวงอกเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดี ท่อน้ำดี ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรน อันนี้คือปัญหาโรคเก่านะ คนที่เกิดปีมะเส็งอาจจะเป็นโรคเครียดโรคไมเกรนมานานแล้วอ่ะ มันก็จะกลับมาเรื้อรังนะ ฉะนั้นต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีมะเส็งนะ ที่ต้องไปใส่ใจนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้อง คู่ครองคนรัก ลูกหลานหรือบริวาร หรือแม้แต่เพื่อนนะคะ อันนี้ก็ต้องไปเตือนกันให้มากหน่อยในช่วงนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ตกเคราะห์นะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะ หรือว่าในเรื่องของการช่วยนะคะ ในเรื่องของการบริจาคปัจจัยช่วยโรงพยาบาลก็ได้นะ หรือว่าให้ทุนการศึกษานะกับเด็กต่างๆนะคะ ก็ถือว่าบุญกุศลส่วนนี้นะคะ จะเข้ามาคลี่คลายปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีมะเส็งวันอาทิตย์นะคะ ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อมองว่าถูกโฉลก แต่เดือนนี้งานอาจจะค่อนข้างยุ่งๆนะ แล้วอาจจะถูกกดดันด้วย ฉะนั้นต้องทำงานให้เกิดความรอบคอบนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานด้านการเงินนะคะ เดือนนี้ต้องระวังจะมีปัญหานะคะ หรือมีคนเข้ามาขัดแข้งขัดขานะคะ หรือเข้ามาสร้างปัญหากับเรื่องงานเรื่องธุรกิจให้ ฉะนั้นเราจะต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุด อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็ต้องรอบคอบด้วยส่วนเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็มีดวงที่จะมีเรื่องของรายได้เหมือนวันอื่นๆ แต่ว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะเป็นคนที่ยังมีหนี้มีสินอยู่ รวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่การเงินยังเข้าขวาและออกซ้าย ฉะนั้นเดือนนี้เขาก็ยังเตือนกับเรื่องของการหมุนจ่ายเงินนะคะ ซึ่งยังมีมากอยู่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนวันอาทิตย์ไม่เด่นนะคะ ถึงจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าคนวันอาทิตย์เนี่ย ช่วยเหลือทุกคนเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็ไม่เลือก เพราะว่าเขาบอกว่าเราดีเกินไปนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดนะคะ ไม่ต้องไปนะคะ ให้ความสำคัญมากนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักจะมีปัญหากัน ก็ปัญหาเรื่องเงินนี่แหละ อันนี้ต้องปรับกันให้มาก แล้วก็สุขภาพร่างกายหัวใจความดันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ ถ้าจะเคลื่อนไหวเรื่องงานการลงทุนขอให้ทำเต็มที่ การแข่งขันหรือการสมัครงานหรือการไปประมูลงานนะ หรือการไปแบบเดินเรื่องกับเรื่องของโครงการอะไรเนี่ยนะคะ ขอให้ลงมือทำนะ มันจะได้รับความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมากนะ การเงินเกิดสภาพคล่องนะคะ แล้วก็ถ้ากำลังรอข่าวด้านการเงินอยู่นะ ก็จะมีข่าวดีนะคะ หรือธุรกิจนะคะ ที่เราลงทุนไปก็เกิดกำไรค่ะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนเก่งคนขยันคนมีฐานะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องผลประโยชน์ มองว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะ เพียงแต่ว่าเรื่องของความหวานในครอบครัวนี่ค่อนข้างแบบลดลงไปละ อันนี้ต้องหาเวลาแบบไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือว่ารับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคาร ถ้าทำงานเป็นแพทย์เป็นพยาบาลขายประกันต่างๆ รวมถึงนะขายแก๊สขายน้ำมันขายสารเคมีทำงานข้าราชการ คนที่ทำงานเป็นเซลล์ คนที่ทำงานเป็นสัปเหร่อ หรือว่าคนที่แบบเปิดร้านนะขายอุปกรณ์นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพิธีการทางศาสนา ทุกอย่างเลย แล้วก็คนที่นะคะ ทำงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องหรือทำแบบการค้าการขาย ในตลาดสดน่ะนะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะกับเรื่องของธุรกิจนะคะ คนที่ไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้นะ มันก็เป็นเดือนที่เหมือนกับจะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น เพราะไพ่มันเป็นไพ่แบบรุนแรง ก็อาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานนะ แต่การปรับเปลี่ยนที่เข้ามาเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นถือว่างานไม่น่าจะเสียหาย มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดโอกาสมากกว่านะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องแบบหาตัวกลางตัวแทนมาเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้วย หรืออาจจะต้องลงไปพูดคุยกับเรื่องของธุรกิจการงานอย่างเต็มที่นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานก็ไปสมัครงาน มีโอกาสจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเก่านะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่เป็นทุกขลาภนะ ถือว่ารายได้การเงินเนี่ยคือบางคนเนี่ยอาจจะมีโชคฟุกๆก็จะเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับคนที่แบบเสียไปแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของแบบทุกขลาภที่เหมือนกับว่าเรามีเรื่องของการเงินชดเชยเกิดขึ้น หรือว่าการเงินช่วยเหลือการเงินที่มาจากประกันสุขภาพ อาจจะมีเรื่องของรายได้นะที่มาจากการแบบขายบ้าน หรือการเซ้งกิจการก็ได้นะคะ ฉันก็ถือว่าอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาตรงส่วนนี้นะคะ แต่เดือนนี้ยังไงก็ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ แต่ถือว่ารายได้เนี่ยนะคะ ถ้าเราควบคุมดีๆนะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินนะคะ เกิดขึ้นแน่นอนในช่วงนี้ คนไหนที่กำลังแบบจะขายบ้านจะเซ้งกิจการอ่ะกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้น ก็จำเป็นต้องมีการประกาศขาย หรืออาจจะต้องพึ่งในเรื่องของคนที่เป็นเซลล์ด้วยนะ จะทำให้เรามีโอกาสขายได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่ประกอบอาชีพข้างต้นนะคะ แล้วก็อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน เดือนนี้นะคะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะ หรือมีการทะเลาะวิวาทกัน แต่ยังช่วยเหลือกันนะ แต่ต้องปรับกันให้มากหน่อยหนึ่ง สุขภาพร่างกายก็อาจจะมีปัญหา เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เสียหายมันก็เป็นไพ่เคราะห์อยู่แล้ว หรือไพ่สุขภาพ เราก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะต่างๆนะ เรื่องสุขภาพด้วย ไม่ควรไปสถานที่เสี่ยงนะคะ แล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธเป็นเดือนแห่งความราบรื่นนะเพราะอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะการทำงานสบายๆราบรื่นแล้วก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือให้การสนับสนุนนะคะอย่างเต็มที่โดยเฉพาะคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวหรือคุณสุภาพสตรีนะคะจะกลับเข้ามาให้การช่วยเหลือกัน หรือบางคนที่มีการร่วมหุ้นลงทุนนะกับคู่ครองคนรักหรือแม้แต่คนในครอบครัวนี่ก็ถือว่าเกิดโอกาสค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดเด่นเลยมีดวงที่จะพบรักที่ดีเป็นรักที่เรารักเขาเขารักเรานะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่รักกันนะคะแล้วก็เป็นความรักที่หวานชื่นมากๆอาจจะมีเรื่องของการขอมั่นขอแต่งงานนะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะจะเป็นเดือนที่ ยังอยู่กับปัญหาเดิมๆอยู่นะคะคือบางคนเนี่ยอยากจะย้ายงานนะแต่มันยังต้องอยู่ที่เก่าอยู่เพราะไพ่ที่เก่ามาทับไงมันยังไปจากที่เก่าไม่ได้ อาจจะมีเหตุผลบางส่วนนะที่ทำให้เราแบบยังยกย้ายไม่ได้อยู่นะคะฉันไม่ต้องไปเครียดนะเดือนนี้นะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆยังแก้ไขไปได้แหละนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องกลับไปแค่แก้ไขปัญหาเก่าๆหรือปัญหาเดิมๆด้วยนะคะหรือว่าต้องหลีกเลี่ยงปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะนะฉันอาจจะแบบไม่ใช่เดือนที่เราจะไป ยึดติดน่ะกับเรื่องของคนเก่าๆคนเดิมๆหรือไปยึดติดกับเรื่องของอดีตนะคะมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นอาจจะต้องแบบอยู่กับปัจจุบันน่ะแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยนะคะฉันอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแก้ไขปัญหาเดิมหรืออาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้นะไม่ต้องไปเครียดเดี๋ยวปัญหามันก็จะคลี่คลายไปเองส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็ค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่าบางคนนี่มีหนี้เก่าอยู่แล้วหรือว่าอาจจะมีคนที่แบบว่ายืมเงินไปแล้วไม่คืนประมาณนี้นะคะก็แบบรู้สึกแบบ เจ็บช้ำน้ำใจนะรู้สึกเครียดเพราะเวลามีคนเดือดร้อนนี่เราช่วยหมดเลยแต่เวลาเรามีความเดือดร้อนนี่ทุกคนหายหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าโดยเฉพาะคนที่เราเคยให้การช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือตอบมาฉะนั้นจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า จะต้องกลับไปแบบเอาเงินกับคนเก่าให้ได้เพื่อที่จะนำเงินนั้นน่ะนะคะมาแก้ไขปัญหาของตัวเองเนี่ยมันคงยากนะฉะนั้นอาจจะต้องไปหาเงินในตำแหน่งอื่นดีกว่าก็คือตำแหน่งของงานด้วยหรือตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะอาจจะเป็นตำแหน่งที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินเราได้ก่อนนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินยังต้องระวังนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเก่าก็ยังมีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายใหม่นะกลับมาเรื้อรังด้วยนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายอ่ะมันก็ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะถึงแม้ว่าจะเป็นรักต่างวัยหรือมีคนเก่ากลับเข้ามาแต่กลับเข้ามาสร้างปัญหามากกว่านะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ไม่ลงตัวปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมปัญหาคนในครอบครัวนะคะกลับเข้ามานะทำให้เรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่นะคะไม่มีความสุขเลยฉันจะต้องปรับกันให้มากหน่อยสุขภาพร่างกายก็ปัญหาเก่านะคะที่อาจจะกลับมาเรื้อรังโรคเครียดโรคไมเกรนเรื่องของลำไส้เรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ถือว่ายังเด่นกับเรื่องงานอยู่แต่ความรับผิดชอบยังค่อนข้างเยอะ จะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนนี้ถือว่าต้องอดทนนะคะ มองว่า 4 เดือนนะงานอาจจะมากความรับผิดชอบอาจจะแบบค่อนข้างเข้ามามากแล้วเรารู้สึกว่าทำไมงานมันเข้ามามากจังนะแต่ไม่เห็นแบบหัวหน้าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เราเลย 4 เดือนนะพอพ้น 4 เดือนไปนะธุรกิจจะเติบโตแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้มาจากงาน มองว่าการเงินยังดูนิ่งๆอยู่ คือความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นแต่เงินมันไม่เพิ่มไงอดทนนิดนึงเดี๋ยวมันจะไปเพิ่มหลัง4เดือนนะหรือว่าคนไหนที่มีความคิดที่จะลงทุนนะหรือว่าขยายการทำงานเนี่ยนะมันก็จะเป็นเรื่องของการที่เขายังเตือนอยู่ว่าเราไม่ควรแบบไปลงทุนมากควรลงทุน ในกรอบน้อยๆนะคะลงทุนในปริมาณเล็กๆนะคะฉะนั้นมองว่าการเงินนี้ไม่เสียหายอย่างมั่นคงแต่ยังไม่ใช่การเงินที่เคลื่อนไหวหวือหวาอะไรนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังพัฒนายากนะคะเพราะความรับผิดชอบเยอะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ความหึงหวงกันนะคะอันนี้ต้องไปปรับกันให้มากหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าเด่นกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วนะหรือว่าคุณสุภาพบุรุษนี่คุณสุภาพสตรีนะจะเข้ามาอุปถัมภ์ดวงด้านการงานนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยมีสภาพคล่องนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดนะคือมันเป็นไพ่คนโสดนะคนโสดนี่มีคนเข้ามาคุยแหละแต่ว่ายังเป็นแบบยังรักชีวิตโสดอยู่นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันนะต้องแบบใส่ใจกันหรือเติมความหวานกันให้มากๆหน่อยนะคะคนวันเสาร์นี่เด่นเรื่องเงินนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะเดือนนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะก็คือไพ่มรณะกับไพ่เดอะมูนเนี่ยนะคะมันเป็นไพ่ปัญหานะแล้วก็เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายนะคะแต่พอมองโดยรวมแล้วนะคะน่าที่จะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีมากกว่าอาจจะเป็นเดือนที่คนที่เกิดปีมะเส็งจะอยู่กับสิ่งเดิมๆหรือยึดติดกับเรื่องเก่าๆหรือธุรกิจเดิมๆไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าไพ่เสียหายมันเข้ามานะคะก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะทำให้ธุรกิจของคนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยนะคะมันแตกต่างจากเดิมนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะนะคะไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นถือว่ายังไงก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะวันที่เป็นวันที่ดีวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จนะคะก็คือนะคะวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือ วันอังคาร แล้วก็วันพฤหัสบดี รวมถึงนะคะวันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานยังมีปัญหาอยู่สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งอาจจะเป็นเดือนที่ต้องไขว่คว้ากับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะแต่ถือว่านะก็ยังเป็นเดือนที่คนที่เกิดปีมะเส็งยังสามารถเลือกงานหรือยังสามารถทำให้ธุรกิจการงานนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่ยังควบคุมได้อยู่นะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องกระตุ้นแหละหรือต้องแบบทำให้การทำงานนี่มันเติบโตนะคะหรือว่าน่าสนใจมากขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่าในเรื่องของการเงินนี่ยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่แต่จะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำกับเรื่องของการลงทุนฉะนั้นมองว่าการเงินเนี่ยนะคะยังเป็นการเงินที่เรายังต้องระวังสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งคือคำแนะนำด้านการเงินการลงทุนเนี่ยมันจะต้องแบบฟังให้มันเคลียร์ด้วยนะบางทีเข้ามาแนะนำเนี่ยเข้ามาแนะนำแบบผิดๆก็มีนะคะหรือว่าอาจจะเป็นความรู้หรือการลงทุนที่แบบเรายังฟังไม่เคลียร์เท่าไหร่แล้วพอไปลงทุนไปจับปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะฉันอาจจะเตือนกับเรื่องของการลงทุนนิดหน่อยว่าเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะอาจจะต้องแบบใจเย็นนะคะเราก็ต้องระมัดระวังนะคะกับเรื่องของการใช้จ่ายให้มากหน่อยแล้วเดือนนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะก็มีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่คุณแม่นะจะต้องเข้ามานะคะสแกนคู่ให้ก่อนคุณแม่นี่จะเข้ามาดูแลนะหรือคุณแม่ยังไม่ค่อยอยากให้มีคนรักเท่าไหร่นะคะฉะนั้นคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะถ้านะจะจีบใครให้ได้ต้องเอาชนะแม่เขาให้ได้ซะก่อนถ้าชนะใจคุณแม่เขาได้แล้วนะคิดว่าน่าจะผ่านฉลุยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักก็อาจจะมีแบบความไม่พอใจกันบ้างอะหงุดหงิดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีแต่ถือว่าในเรื่องของความรักมันต้องเอาใจใส่กันมันต้องดูแลกันคือบางคู่เพิ่งจะแบบมีลูกหรือกำลังตั้งครรภ์เราอาจจะไม่มีเวลาใส่ใจคู่ครองคนรักเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องแบบ ใส่ใจกันอะคือมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ คุณภรรยาที่ตั้งครรภ์อยู่ ก็พยายามจะดูแลตัวเองกับลูกในท้องหรือว่าเพิ่งคลอดลูกก็ต้องดูแลลูกใช่ไหมคุณสามีเนี่ยก็ต้องมาดูแลสิกินข้าวไหมกินอะไรได้บ้างหรือช่วยนะคะในเรื่องของการดูแลลูกนะคะกับคุณภรรยาเห็นไหมคะส่วนคุณภรรยาเนี่ยนะคะเวลาเราแบบกำลังดูแลลูกอยู่เราก็ต้องใส่ใจคุณสามีด้วยนะคะมันก็เป็นเรื่องของความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักซึ่งต้องมีนะคะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ระวังการขับรถช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะปัญหาเรื่องของสายตาอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแล้วก็เหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะโดยเฉพาะช่วงวันที่มีฝนตกเนี่ยขับรถหรือเดินไปไหนหรือเดินทางอะไรนี่ต้องระวังค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะคนที่เกิดปีมะเส็งนะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ